อย่างที่บอกครับกลับมาดูบรรยากาศเรื่องของสงกรานต์กันบ้างนะครับหลายพื้นที่ก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวหนาแน่นอย่างที่บอกนะครับโดยที่แรกก็คือที่จังหวัดภูเก็ตครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับต่างทำบุญไหว้พระขอพรหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทยประจำปี
ค่ะ
2567 ครับ บรรยากาศที่วัดฉลองนะครับตลอดทั้งวันก็มีผู้คนนะครับจำนวนมากทั้งชาวต่างชาตินะครับรวมไปถึงชาวไทยนะครับได้นำมาต่างมากราบไหว้นะครับในการปิดทองขอพรนะครับสำหรับรูปเหมือนพระครูวิสุทธิวงศาจารย์หรือว่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อช่วงนะครับแล้วก็ทางด้านของหลวงพ่อเกลื้อมทำให้บริเวณวัดฉลองนะครับคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไหว้พระเพื่อขอพรจากหลวงพ่อแช่มพระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวภูเก็ตเคารพสักการะเพื่อที่จะช่วยคุ้มครองให้มีชีวิตมีความสุขนะครับสงบสุขตลอดทั้งปีใหม่ไทยซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เดินทางมาเป็นครอบครัวนะครับที่จะเดินทางไปตามจุดต่างๆนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตก็มาไหว้พระขอพรกันก่อนหรือว่าอาจจะเดินทางกลับไปทำงานตามภูมิลำเนาต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมานะครับที่เดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดแล้วก็นิยมชอบทำบุญด้วยครับซึ่งจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไหว้พระนะครับบางคนเนี่ยเดินทางมาไกลจากกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดเชียงใหม่เลยครับคุณวรวรรณครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้มีการวางแผนนะครับในการเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตชอบสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทางทะเล แล้วก็อยากจะมาพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงของวันหยุดยาวหลังจากที่ทำงานมาตลอดทั้งปีนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยก็เลือกมาไหว้พระที่วัดฉลองเพราะอยากจะมาทำบุญแล้วก็ขอพรจากหลวงพ่อแช่มนะครับพระเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ตหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวตามจุดต่างๆของจังหวัดภูเก็ตก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานนั่นเองครับ
และนอกจากนี้ค่ะหากว่าเดินอ้อมองค์พระมาทางด้านหลังก็จะได้เห็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อแช่มค่ะเป็นห้องกระจกเล็กๆภายในจะมีรูปหล่อหลวงพ่อนะคะแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ของท่านค่ะจัดแสดงเอาไว้ซึ่งก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบสักการะและได้เข้าไปชมภายในได้ค่ะนอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศค่ะเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ที่มีความงดงามเหลืองอร่ามตั้งเด่นเป็นสง่าค่ะซึ่งภายในประดิษฐานพระธาตุของพระพุทธเจ้าที่นำมาจากศรีลังกาให้ได้กราบสักการะรวมไปถึงยังมีรูปปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆให้ได้ชื่นชมด้วยค่ะ
ดีใจมากค่ะ ประชาชนก็ยังศรัทธาท่านอยู่นะคะรถลามากมายเลยค่ะ น่าสนุกมากค่ะ สงกรานต์ก็เป็นการด้วยความสงบเงียบเรียบร้อยดีค่ะ ถนนหนทางก็เจริญรุ่งเรืองดีค่ะค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านมีแต่ความสงบสุขนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองอย่างเดียวนะคะ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขโชคดีมีสุขทุก ๆ ครัวเรือนนะคะท่านคะ
ส่วนที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีหรือว่าลานมังกรในเขตเทศบาลนครภูเก็ตค่ะนางลาลีวรรณ กาญจนจารีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในการเปิดงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์จังหวัดภูเก็ต 2567 โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายสาโรจน์อังคณาพิราชนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงประชาชนมาเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นะคะงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 15 เมษายน 2567 จะมีกิจกรรมมากมายค่ะที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นประเพณีของแต่ละท้องถิ่น แต่ละชาติพันธุ์ก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งเป็นเสน่ห์และเป็นอัตลักษณ์ที่สร้างความสัมพันธ์ในมิติทางสังคมระหว่างครอบครัวชุมชน และก็ประเทศชาติผ่านกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์แบบวิถีท้องถิ่นของชาวภูเก็ตให้ได้รู้จักนะคะ ซึ่งก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติได้เห็นในแบบวิถีของชาวภูเก็ตค่ะ ก็เป็นการสนับสนุนให้ประเทศไทยนะคะเป็น Festival Hub of Asia ค่ะ ด้วยการนำกิจกรรมที่มีความหลากหลายมารวมเอาไว้ในงานเดียวกัน ไม่ว่าจะมีนิทรรศการประเพณีสงกรานต์ไทย มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ มีนิทรรศการประเพณีสงกรานต์ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ต มีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรม โดยเริ่มจากขบวนแห่มหาสงกรานต์จังหวัดภูเก็ต มีการแข่งขันทำอาหารพื้นเมืองวันละ 1 เมนูตลอดทั้ง
วง 12 จังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยเป็นจังหวัดลำดับที่ 11 ครับพร้อม
3 วัน ก็คือวันละ 1 เมนู 3 วันก็เป็น 3 เมนูค่ะ และยังมีการแสดงของศิลปินชื่อดังชาวใต้ด้วย เพื่อเป็นการร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของท้องถิ่นภูเก็ตค่ะ
ทั่วโลก เพื่อสร้างให้ประเทศไทย เป็นหนึ่งใน10